มากินซอยจุ๊เสียบไม้ สไตล์บาร์บีคิว กับผักสดๆ ในป่ากันครับ ซอยจุ๊เสียบไม้ กับหน่อไม้สดๆ มาเพื่อนๆ นี่ดูหน่อไม้แบบยาวขนาด โอ้ย กับน้ำจิ้มขม จิ้มแจ่ว อันนี้เป็นสไตล์บาร์บีคิวนะ อื้อหือ มีครบ มา นั่งเลย แซ่บ บอกเลย อื้อหือ กินมาตั้งแต่เด็ก สุดจัด ซอยจุ๊เสียบไม้ กับใบมะม่วงอ่อน มาเพื่อนๆ โอ้ วันนี้มาสไตล์เกาหลีญี่ปุ่นเลย <laughs> ดูใกล้ๆ <laughs> เห็นเขากินในร้านอาหารแบบดังๆ นะ เขาชอบรวบเงี้ย แต่ไม่เคยกินสักที คนบ้านนอก <laughs> ซอยจุ๊เสียบไม้ กับมะระป่า นี่ มะระขี้นก มะระป่านะ อู้ ดู และอันนี้แบบเนื้อเต็มมาก เดี๋ยวผมขอราดกัน ราดน้ำจิ้มแจ่วลงไป โอ้ สุดจัด อื้อหือ มะระป่าเลย อื้อหือ ขมลิ่ว เฮ้ย เครือตดหมาไม่เอานะ เครือตดหมา เห็นเขากิน ขมเหมือนมะระเลย ซอยจุ๊เสียบไม้ กับยอดสะเดาสดๆ นี่ สะเดาป่าเหมือนกัน เผ็ด พริกขี้หนู พริกแมวป่ะเนี่ย สดมาก โอ้โห เต็มเครื่อง เฮ้ย ยังจะเอาอีกเหรอ